นักเรียนทำความเคารพ
แล้วก็
ครับสวัสดีครับนักเรียนทุกคนเอานั่งลงได้
เซียว
อ่าวันนี้นะครับเป็น อ่าเป็นชั่วโมงของ อ่าการประดิษฐ์นะ การประดิษฐ์กรอบรูปนะครับนะนักเรียนเคยเห็นกรอบรูปไหม ฮะกรอบรูปไว้สำหรับทำอะไร ฮะ กรอบรูป
ตอนไหน
อ่าเอาไว้สำหรับ การใส่รูปถ่ายหรือว่ารูปวาด ติดไปข้างฝาให้สวยงามอันนี้ครับนี่คือตัวอย่างของกรอบรูปนะที่เราจะต้องเรียนในชั่วโมงนี้นะครับ อ่า อ่าอุปกรณ์หลักก็คือเป็นไม้นะครับไม้ไม้สักนะที่เราสามารถตัดเป็นสี่มุมสี่สิบห้าองศา มีอยู่สองขนาดขนาดหนึ่งก็ยาว สามสิบเซนติเมตรกับยี่สิบเซนติเมตรนะครับนะตัดมุมทั้งสองข้างมุมสี่สิบห้าองศานะทั้งทั้งสี่ตัวเลยแล้วนำนำมาประกอบกัน นะครับเดี๋ยววันนี้นะเดี๋ยวครูจะ <coughs> ให้ดูเกี่ยวกับ อุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์นะครับที่ใช้นะครับ อันนี้คืออะไร
เรื่อย
เลื่อย
เลื่อย เลื่อยอะไร
เลื่อยเอาไว้ตัด
เลื่อยลันดาไว้สำหรับทำอะไรนะครับ
เลื่อย ตัดไม้
ตัดไม้
ตัดไม้นะตัดไม้นะเดี๋ยวเราจะได้ทำการตัดไม้ให้เป็นมุมสี่สิบห้าองศานะครับ ถ้าใช้ก็ต้องใช้อย่างระมัดระวังนะต้องจับให้แน่นๆนะ แต่ทุกคนก็มีพื้นฐานในการตัดอยู่แล้วนะครับ ต่อไป นะอันนี้คืออะไร ฉากเหล็ก
ฉากเหล็ก
อ่า ฉากเหล็ก ใช้สำหรับในการวัดนะวัดขนาด นะวัดขนาดของไม้วัดมุมให้ได้มุมสี่สิบห้าองศา นะครับ นี่นะครับ อ่า มุมสี่สิบห้าองศา คู่กับดินสอนะครับคู่กับดินสอนี่ดินสอ เราใช้สำหรับขีดไม้นะทาบไม้แล้วก็ขีด นะครับดินสอ นะ ต่อไป อ่า ต่อไปนี่ก็เป็นแม็กยิง อ่าแม็กยิงแม็กลม ไว้สำหรับยิง นะยึดยึดมุมให้อยู่ติดกัน นะครับอันนี้นะการยึดมุมเดี๋ยวครูจะช่วยในการยึดนะอันเพราะว่ามันอันตราย
รถ
พลาดถึงแก่ชีวิตได้
รถ
ครับ
ที่
นะ อันนี้เป็นตะขอ อันนี้เป็นตะขอนะครับนะ มีหลายขนาด ไว้สำหรับ ติดติดด้านบนของกรอบรูป นะ ไว้ติดนี่ ไว้แขวนหน้าต่าง นะ นะครับอันนี้ไว้ทีหลัง นะอันนี้สกรู นะ สกรูนะครับ อ่า ครับ เดี๋ยวเอออีกอันหนึ่งก็จะเป็นไม้นะครับไม้ อันนี้คือไม้สักนะที่มันยาวยังไม่ได้ตัด เดี๋ยวครูจะให้นะครูจะให้ นักเรียนตัด คนละชิ้นนะครับมีสี่คน นะเดี๋ยวจะเราจะวัดขนาดกันนะวัดขนาด ขนาดกว้างสามสิบเซนกับยี่สิบเซนนะครับ ตัด วัดตัดสามสิบนะคนละชิ้นแล้วก็ตัดมุมสี่สิบห้าองศาเดี๋ยวเราจะมาประกอบร่วมกันคนละชิ้นเลยนะครับอ่า เราจะ